เกือบเอาชีวิตไม่รอดจนต้องไปนอนโรงพยาบาลเพราะน้ำอัดลม มีใครชอบกินน้ำอัดลมเป็นชีวิตจิตใจขาดไม่ได้บ้างไหมคะ คอมเมนต์มาหน่อย รู้ไหมคะว่าน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องเนี่ยมีน้ำตาล แปดถึงสิบ ช้อนชา ซึ่งมันมากกว่าที่องค์การอนามัยโลกนะคะเขาแนะนำให้กินถึง สอง เท่าเลย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราดื่มน้ำอัดลมแบบนี้ทุกวัน สิ่งแรกเลยคืออินซูลินเขาจะทำงานหนัก น้ำตาลในเลือดจะพุ่งขึ้นสูงเร็วมาก ทีนี้ตับอ่อนนะคะ ก็จะทำงานหนักโดยการหลั่งอินซูลินออกมาเพื่อกำจัดน้ำตาล ถ้าเรากินน้ำอัดลมทุกวันมันก็จะเกิดกลไกแบบนี้ขึ้นทุกวัน พอมันเกิดบ่อยครั้งนะคะ เซลล์ในร่างกายมันก็จะเกิดภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งเป็นที่มาของการนำไปสู่ภาวะเบาหวานประเภทที่สอง แล้วยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดกินน้ำอัดลมทุกวันเนี่ย โดยเฉพาะถ้าชอบกินน้ำอัดลมตอนท้องว่างเนี่ยอันตรายมาก มันเป็นการกระตุ้นการหลั่งกรดเพิ่มขึ้น ทำให้เยื่อบุผิวกระเพาะอาหารของเรานะคะ เกิดการระคายเคืองแล้วก็เป็นแผลได้ และที่สำคัญเลยนะคะ คุณจะมีปัญหาเรื่องฟันด้วย เพิ่มความเสี่ยงของฟันผุนะคะ แล้วฟันก็จะกร่อนง่าย แล้วก็มีงานวิจัยนะคะ ที่เขาพบว่าการบริโภคน้ำอัดลมทุกวันเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ทั้งโรคหัวใจ เบาหวาน ความดัน แล้วก็ระบบทางเดินอาหาร บางคนนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องกินทุกวัน กินเป็นน้ำเปล่าเลย มีใครติดน้ำอัดลมบ้างคะ?